กาแฟ มาชมเก็บกาแฟแล้วครับ
มาเด้อ เก็บกาแฟ
กาแฟ กาแฟ
กาแฟโคกนกงามบ่ ดกบ่นี่
เลย โอ้ ได้หลายอยู่เด้นี่เนาะ
ต้นนี้งาม ต้นนี้หน่วยงาม ต้นนี้มันหน่วยสีแดงซ้ำ
สวยเด้นี่ เอ้ย กำลังสุก นี่ โอ้ย ตาสะออนครับ มีจักต้น โอ้ ต้นนี้กะ ทั้งหมด 200 โอ้ ต้นนี้ก็งามแล้ว ต้นนี้ก็สวยแล้ว เออ สามฝน
บ่แม่น 3 ปี เพราะว่า ปีแรกมันปลูกเดือน 7 ปีนี้ ปี 3 ปี
พู้นน่ะ งามเลยเนาะ งามเลย
งามตัวเนาะ
แมงบ่กิน แมงบ่อันนี้เลยวะ บ่มีมดพร้อมเด้ มดดำบ่มีไหม เออ
มดดำมันหลายแมง
มดดำก็บ่มี ธรรมดานี่กาแฟนี่มดดำ
ที่จริงนี่งอเก็บไปย่างมดดำ วันไปอยู่ภาคใต้ เก็บกาแฟนะ มีเก็บกาแฟบ้านโคกนก ภาคอีสาน เห็นบ่
แต่ก่อนนี่ก็เป็นลูกจ้างเนาะ อยู่ภาคใต้เป็นลูกจ้างเขาเก็บกาแฟนี่แหละ วันนี้มาเก็บกาแฟเจ้าของละ
บันไดล่มใส่หัวลูก เกือบ
<laughs> บันไดล่ม งามเลยครับ โอ้ งามเด้นี่ งามคัก ลูกบักใหญ่ก่อ แต่ว่าในอีกเรื่องหนึ่งเด้
ในมันงามอยู่แล้ว
ในเป็นตางามอยู่แล้ว เออครับ
คันมันสุกดีจังซี่งามเนี่ย มันสิงาม คันมันสุกดีจังซี่ คันจังซี่มันจังบ่งามเนี่ย
มันต้องลอยน้ำ วิธีเลือกเขา เขาลอยน้ำ
ลอย มันแดงจังซี่แล้วคือมันตรงเลย
แม่นบ่
มันเต็มเลย
จักแล้วเนาะ
น่ะ
นี่อันนี้กำลังสิสุก ทันได้แดงดีปานใด ทันได้แหล่นี่ รอให้มันแดงกว่านี้อีกนิดนึง ไปแล้ว
เก็บแล้ว เก็บเป็นระยะ
บางต้นก็เขียว บางต้นก็แดงแล้วนะครับ เนี่ย สวย นี่ต้นนี้ก็สุกแล้ว สะออน กาแฟ บ่แพ้ภาคเหนือ
คันมันหลายๆ เฮาได้เก็บ เฮ็ดเป็นผ้าหวามาตรงไว้ เฮาก็หูดลงหูดลงเนี่ย คันหลายๆ อันนี้มันบ่หลายเลย เฮ็ดจั่งซี้
อันนี้แค่ส่วนหนึ่งเนาะ
คันมันหลายได้ปูหา
อยู่ข้างบนอีก โอ้ ข้างบน แต่ข้างบนตายหลายไป เสียดายอยู่
ตายแล้ว มันแล้ง
ข้างบนตายหลาย
งามบ่
งามนะสีกาแฟ
เทลงคุนี่ ต้นหนึ่งได้สองนี่
โอ้ ได้หลายอยู่เด้ ว่าได้หลายอยู่ ทั้งบักขนาด
สวนผสม กาแฟทั้งพนัสทั้งหลายอย่าง
โอ้ย แต่ดอกมันหอมเด้นี่ มีดอกกำลังเป็นดอกนี่
เอาไปเฮ็ดชาตัว
เออ ดอกเฮ็ดชานี่ ดอก
ดอกชา
นะครับ ดอก ดอกกาแฟ
มัน เฮาบ่เอาหมากมัน
ทำชาได้ เออ ทำชาได้ ตากแห้งเนาะ
เอาดอก
เออ ดอก บานๆ ดอกทำชานะครับ
สิเป็นชาเลยหอม
โอ้ย เต็มถังเลย จักต้นก็เต็มถัง สองต้น เกลี้ยงแอแส เต็มถัง สองต้นถังหนึ่ง ไปลงทุน
ต้นนี้ก็มีสิได้หลาย
อ่ะ เก็บตัว เอาถิ่มไว้ส่ำนี้ก่อน หยอดส้มแล้ว
<laughs>
ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ